ท่านตอบให้ให้ประชาชนทุกสถานีชนเข้าใจหน่อยสิครับเพราะฟังกันมาตั้งถกกันไปถกกันมาเนี่ยเยอะ
คืออย่างนี้ อ่าได้ได้
ท่านตอบมาเลยครับว่าท่านยังยืนยันเหมือนเดิมไหมว่า นักข่าวก็อยากฟังประโยคนี้ใช่ไหมครับ ประชาชนก็อยากฟังประโยคนี้ใช่ไหมครับว่าอนาคามีพระอรหันต์กลับมาเกิดได้หรือไม่ แค่นั้นแหละครับท่านตอบเลย ผมจะได้ดำเนินการถูก
อ่า พระอนาคามีก็ตามพระอรหันต์ไหนก็ตามที่ท่านปรารถนาจะบรรลุสัพพัญญุตญาณการเกิดยังจะมีอยู่สำหรับท่าน
โอเคจบครับ
เพราะว่าเจตนาของท่านยังมี
แค่นี้แหละครับถ้าอย่างนั้น
แต่แต่แต่
ไม่ต้องแต่แล้วครับมันไม่แต่
ไม่แต่ได้ไงคุณเอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้ไม่ได้
แต่อะไร
อ่า แต่ถ้าพระอนาคามีไหนพระอรหันต์ไหนที่ท่านจะสิ้นภพจบชาติไปท่านเลือกได้
อ่านี่ไง
อันนี้หลักการมันมีอยู่อย่างนี้
เขาเรียกแบบตอบแบบศรีธนญชัยไง
อ่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณจะว่าแต่หลักการในศาสนามีอย่างนี้
เอาอย่างนี้ครับ ผมสรุปเลย มาวันนี้เนี่ยเขายืนยันเหมือนเดิม ยืนยันเหมือนเดิมนะครับพวกท่านก็อยู่เฉยๆผมเป็นแขก แสดงว่า ตัวท่านเอง นะฮะบิดเบือน พระไตรปิฎก เหมือนกับลัทธิเชื่อมจิต ผมก็จะดำเนินคดี นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ บอกพวกท่านเลย เพราะถ้าท่านยังยืนยันอย่างนี้นะ พุทธเถรวาทเราก็ชิบหายนะครับ ถ้าท่านเอาความเห็นส่วนตัวเนี่ย คิดเองเออเอง มันไม่ใช่ไง มันมีอยู่ในพระไตรปิฎกสังคายนามาตั้งกี่ปีแล้วกี่ครั้งแล้ว ท่านจะไปนอกรีดนอกรอยได้ยังไง ไม่ใช่กระแสหลัก คุณอ่านพระไตรปิฎกหรือเปล่าเขาบัญญัติเอามาว่าไม่มีคุณจะบอกว่ามีได้ยังไง คุณอย่าเอาสีร่างเขาถูดิตอนนี้เรากำลังรักษา พุทธเถรวาท เถรวาทเป็นไงคุณตอบมาเลย อ่าแล้วพวกคุณดีใช่ไหม ที่คุณมาบิดเบือนพระไตรปิฎกนี่ดีใช่ไหม เออ ไม่ใช่แต่คุณมาสอนอย่างนี้ไม่ถูกไง
เดี๋ยวคุณอนันตชัยใจเย็น
ไม่ถูก ไม่ใช่ตัดสินนี่ทุกคนนี่เขาบอกมานี่พระไตรปิฎกหมดแต่คุณไม่เลยคุณเรียนแต่ว่าเออเรียนไปเออ
ใจเย็น
คิดไปเรื่อย
นี้คุณอนันตชัย
ไม่คืออย่างนี้ครับพี่น้องสื่อมวลชน ก็ไม่มีประโยชน์นะครับพูดไปก็สองไผ่เบี้ยนิ่งเสียนะครับให้เขาจัดการเขาเองผมก็ดำเนินคดี นะครับแล้วก็ให้ให้เจ้าคณะผู้ปกครองเนี่ยดำเนินการเกี่ยวกับสำนักสงฆ์อันนี้เพราะเขายังถือเป็นสงฆ์ เป็นภิกษุอยู่ในเถรวาท เดี๋ยวผมจะร้องโทษกล่าวทุกเอง ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับ มูลนิธิทนายกองธรรมไม่เคยคิดเงินใคร ไม่มีครับมูลนิธิไม่มี มูลนิธิทำฟรีหมดครับ เราทำเพื่อพระศาสนา นะครับก็จบแค่นี้แหละครับ ง่าย นะ
ขออนุญาตนะคะ เชิญได้แล้วค่ะ คือหมดภารกิจของเราแล้ว เชิญนะคะ
อะไรนะฮะ
จะไม่ให้ใช้สถาน
อ๋อผมให้เขาหยุดเองครับ ผมให้เขาหยุดเองครับบอกไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งสิ้นนะครับอ่าก็แค่นี้เองเจ้าของที่เขาไล่แล้วครับไปเลยครับเชิญเลยครับอ่าเดี๋ยวจะได้มาเยือนอีกครั้งหนึ่ง
มี สื่อ
ที่อาตมาไม่ได้ติดตามข่าวเขาเลย แต่มันมีจังหวะที่ ใครคนเอาคลิปเนี่ยไปขยายผล อาจจะไปสะดุดมาท่านกำลังจะซัดเชื่อมจิตไอ้นี่มาขวางเลย
หลวงปู่หลวงปู่ชี้แจงถึงประเด็นนี้ไหมพอดี ว่าตอนนี้มันมีการไปโยงถึงอนาคต เอาเยอะเหรอ
วิบากกรรมอยู่ในชาตินี้แล้วนะคะทำทั้งในที่มืดและที่สว่างวิบากกรรมยังไงก็ แจ้งอยู่ชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะ กลางวันคุณทำยังไงกลางคืนคุณทำยังไงในที่ลับคุณทำยังไงในที่แจ้งคุณทำยังไง
แทนที่จะหาว่าเออเขาทำความดีอะไรกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นการ เขาเรียกว่าสนทนาธรรมกันระหว่างทางทีมงานของทนายกองทัพธรรมค่ะที่นำโดยทนายอนันต์ชัยชัยเดช